มาแล้วครับมาตรการนะครับชดเชยนะครับสำหรับผู้ใช้เครือข่าย TrueMove นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับระบบ TrueMove นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าจะเป็นโทรเข้าโทรออกนะครับล่มนะครับอาจจะไม่ไม่ไม่ทั่วประเทศนะครับแต่ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบล่มนะครับล่าสุดนะครับ TrueMove นะครับได้มีการนะครับออกนโยบายนะครับชดเชยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้เครือข่าย TrueMove นะครับก็จะมีการให้ใช้เน็ตนะครับฟรีนะครับสิบกิกะไบต์นะครับแล้วก็มีการโทรนะครับร้อยนาทีนะครับแล้วก็ใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลายคนคงจะได้รับข้อความนะครับสำหรับการชดเชยครั้งนี้นะครับเนื่องจากมีระบบล่มนะครับเมื่อวานที่เกิดขึ้นนะครับก็มีหลายคนนะครับวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือว่าพูดกันไปต่างๆนานานะครับจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะครับล่าสุดนะครับนโยบายการชดเชยนะครับสำหรับระบบล่มเมื่อวานก็มาแล้วนะครับโดย TrueMove นะครับได้แจ้งรายละเอียดมาแล้วนะครับเกิดจากการขัดข้องนะครับของระบบไฟฟ้านะครับจากที่เครือข่ายหลักนะครับแล้วก็ True นะครับได้เร่งกลับมาให้ทุกระบบนะครับใช้งานได้เมื่อเวลาสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นการใช้งานที่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ยังไงนะครับรอรับ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ชดเชยนะครับสำหรับความเสียหายที่ TrueMove นะครับได้ให้กับผู้ใช้บริการนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ